ยิงไปแล้วครับพี่น้องครับ นั่นครับ นั่นครับ นั่นครับพี่น้องครับ นั่นครับ พู้น ยิงตรงนี้นะครับ ไปขึ้นทางพุ้นนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ มาสองตัวนะครับ มาสองตัว แต่ว่าตัวหนึ่งขึ้นจิบน้ำก่อนนั่น ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ ตัวจิบน้ำก่อนน่ะบ่ใหญ่ปานใด บัดทีนี้ตัวนี้เฮี้ยงข้างมา ตัวนี้ขึ้นจิบน้ำเลย คือเป็นสีใหญ่กว่า ก็เลยยิงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสิซูมลงไปให้พี่น้องเบิ่ง ก็บ่น่าจะประมาณ 2 โลนะครับ ประมาณ 2 โล น่าจะได้ประมาณ 2 โลนี่แหละครับ บ่ใหญ่ปานใดนะครับ เพราะเพิ่นว่ามันใหญ่กว่าโตที่จิบน้ำก่อนนั้นซื่อๆ นะครับ นั่นครับตัวปลา นั่น แบตผมก็สิเบิดแล้วครับ คือสิได้ลงไปเอาปลาซะก่อนนะครับ จะได้ไต่ไม้ไผ่นี่ละ ลงไปเอาปลาซะก่อน หาปีนแถวนี้ละ สวัสดีครับพี่น้องครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ นี่ครับ มาฮอดบ้านแล้วนะครับ ชาร์จแบตได้เมื่อกี้นี้ ก็เลยเอามาชั่งนะครับ สิชั่งปลานะครับ ว้าย ไปเหยียบมันเด้อ ปลาใหญ่เด้อนี่ นายพรานน้อย นายพรานน้อยย่านปลาใหญ่ ยืนท่า ยืนท่า เดี๋ยวไปเอาซิงออกมาชั่ง เอาตาชั่งออกมาก่อนครับ บ่ได้ถ่ายจังหวะยิงนะครับ เพราะว่าแบตสิเบิดแล้ว ก็เลยเก็บโทรศัพท์นะครับ แบตมันสิเบิดก็เลยเก็บโทรศัพท์ พอแต่เก็บโทรศัพท์พี่น้อง เก็บโทรศัพท์แล้วแล้วเลย มันมาเข้าพอดีนะครับ ที่คาดไว้ว่าน่าจะฮอด 2 โลอยู่ ประมาณ 2 โลนี่แหละครับ คิดว่า 2 โลอยู่นะครับ เสร็จแล้ว 2 โล 2 โล 3 2 โลกว่าๆ โอ้ ได้ 2 โลกว่าพุ้นเด้อ นี่ครับ 2 โลกว่ากับนายพรานน้อย นายพรานน้อย เฮ้ย ปอนอ โอ้ นายพรานน้อยแล่นแล้วครับ ย่านปลาใหญ่ นี่ครับ บ่ได้เข้าหมายโดนนะครับ น้ำบ่ทันมาครับ น้ำบ่ทันได้มา ก็เลยบ่ค่อยจะเห็นปลา เซียนต้นเพิ่นเอาไปแล้วสองสามโต แต่ว่าผมบ่ทันว่าง บ่ทันว่างไปส่องเบิ่งนะครับ บัดทีนี้ว่างออกไปส่องเบิ่งแล้ว ก็เลย ตัวนี้เซียนต้นเห็นแล้วนะครับ เซียนต้นบอกว่ายิงบ่ถืก ยิงบ่ถืกสองมื้อแล้ว ผมก็เลยออกไปเบิ่งนั่งถ่าโดนเติบนะครับ เพราะว่าน้ำมันบ่ทันมา ปลาก็บ่ทันได้แล่นปานใด มันเป็นปลาจรนะครับ นั่งถ่า โอ้ เกือบ 2 ชั่วโมงพุ้นได้นั่งถ่าเบิ่ง จนว่าสิเซาแล้วนะครับ เล่นโทรศัพท์ก็จนแบตเบิด บ่ได้ถ่ายจังหวะยิงซ้ำนะครับ นี่ เก็บโทรศัพท์แล้วมา ปลาเข้ามาพอดี ก็เลยยิง ยิงไปแล้วจั่งได้ถ่าย ตอนดึงปลามาจั่งได้ถ่าย <laughs> นี่ครับ มาแล้วครับ ปีนี้มาแล้ว 2 โลนะครับ ตัวนี้ 2 โลอะ เอาเป็นว่าคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่นะครับ ติดตามเบิ่งคลิปหน้าครับ ถ้าว่ามีเวลาว่างออกไปส่องเบิ่งปลาอีกก็จะถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ ขอบคุณการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวพาไปยิงปลากันครับ เดี๋ยวถ่าน้ำมาก่อนครับผม